สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะครับ วันนี้ เราก็ จะมาพบกับ พาดหัวข้อนะครับ เมื่อ ผลประโยชน์ของเจ้าของบริษัทนะครับ ผู้บริหาร และก็ผู้ถือหุ้นนักลงทุนนะครับ มันไม่สอดคล้องต้องกันนะครับ เราจะมาดู case study นะครับ ตัวอย่าง หุ้นจริงๆในตลาดหลักทรัพย์ไทยเรานะครับ ก็คือหุ้น MDX นะครับ หุ้น MDX เนี่ยนะครับ มีจุดประเด็นนะครับที่น่าสนใจ หลายๆจุดทีเดียวเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเปิดเว็บไซต์ของ จิตตะ ดอท คอม นะครับ ดู fact sheet นะครับของทางบริษัทแบบ ภาพรวมนะครับ โดยย่อๆนะครับ ส่วนรายละเอียดก็ไปอ่าน ในเอกสารนะครับ ห้าหกขีดหนึ่ง หรือรายงานประจำปีอย่างนี้นะครับ เอกสาร ห้าหกขีดหนึ่ง เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปดาวน์โหลดจากบริษัทได้นะครับ ผ่านเว็บไซต์ของทางตลาดหลักทรัพย์อย่างนี้ก็ได้นะครับ รายงานประจำปี มีจุดที่นะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจก็คือหุ้นตัวนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ช่องที่ เกี่ยวข้องกับเงินปันผลเนี่ยนะครับ ไม่มีจ่ายปันผลเลยนะครับ แม้แต่ปีเดียวนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากๆนะครับ แล้วกำไรต่อหุ้นนะครับกำไรต่อหุ้นก็ไม่ได้ติดลบเลยแม้แต่ปีเดียวเนี่ยนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ นะครับ อาจจะเกิดคำถามขึ้นนะครับ ก็อย่างที่พาด หัวเมื่อตะกี้นะครับ บอกว่าเออเมื่อผลประโยชน์นะครับของเจ้าของบริษัทตัวจริงนะครับ ผู้บริหารนะครับ แล้วก็ผู้ถือหุ้นอย่างเราเราท่านๆทั้งหลายเนี่ยนะครับ มันไม่สอดคล้องต้องกันเนี่ยมันมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราไปดูในส่วนของ หุ้น MDX เนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วนะครับ มันมีจุดประเด็นที่น่าสนใจหลายๆจุดนอกจากในส่วนของเงินปันผลแล้วนะครับ มันมีตัวเลขนะครับที่นะครับมันเป็นบวกแต่ทำไมไม่เกิดประโยชน์นะครับ กับนักลงทุนและผู้ถือหุ้นหลายๆท่านเลยอย่างนี้นะครับ นอกจากการกะเก็งกำไรเท่านั้นนะครับ อย่างมูลค่ากิจการเห็นไหมครับมี discount แบบมี เอ็ม โอ เอส แบบโคตรดีๆเลยนะครับ แต่ทำไมนะครับ ไม่มีจ่ายปันผลอย่างนี้นะครับ พี อี ก็แค่สามเท่าอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเลขบันทึกไว้ทางบัญชีก็มี discount นะครับ มีส่วนลดตั้ง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ราคาพาก็พาสิบบาทอย่างนี้นะครับ คิดดูนะครับ หุ้นที่ต่ำกว่าราคาพา ราคาราคาพาร์นี่สิบ บาท แต่ราคาหุ้นบนกระดานเทรดเนี่ยบนกระดานซื้อขายนะครับบนจอคอมพิวเตอร์เนี่ยสองบาทสี่สิบสี่เนี่ยโอ้โหแบบ เอ๊ะทำไมเจ้าของเนี่ยนะครับเอ๊ะไอ้ทำไมยอมให้ตัวเองขาดทุนเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ ไอ พี โอ เข้ามาหกสิบห้าบาท นะครับอ่า ไอ พี โอ เข้ามาหกสิบห้าบาทเดี๋ยวเราจะไป คูณดูจำนวนหุ้นแล้วก็มูลค่านะครับ Market Cap ในช่วงที่ ไอ พี โอ มันจะเท่าไหร่ปัจจุบันเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านนะครับเป็นหุ้นขนาดเล็กไปแล้วนะครับ คราวนี้เขาเข้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ก็เราก็ต้อง ชี้ทีละประเด็นแล้วก็เพื่อนๆก็จับแล้วก็ เอาไปเรียบเรียงนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับการลงทุนของเราว่าหุ้นบางตัวเนี่ยนะครับ แม้นะครับกำไรจะดีมีโน่นนี่นั่นนะครับแต่ถ้าสมมุติว่า นักลงทุนนะครับผู้ซื้อถือลงทุนในหุ้นเนี่ยไม่มีอำนาจควบคุมก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับอย่าง Market Cap หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านใช่ไหมครับอ่าแต่บริษัทเนี่ยนะครับมีเงินสดอยู่ตั้ง สามพันสี่ร้อย ล้าน เพื่อนๆจะเห็นอะไรครับเพื่อนๆซื้อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับอ่า แต่ได้ได้เงินสดถึง สามพันสี่ร้อย ล้านบาทเราดูแค่นี้มันมันก็น่าสนใจแล้วแต่ทำไมมันมันไม่เกิดประโยชน์อะไร นะครับมันเป็นเพราะอะไรนะครับอ่าหนี้สินรวมใช่ไหมครับเราหักหนี้สินรวมออกเห็นไหมครับ เจ็ดร้อยล้านนะครับ สามพันสี่ร้อย เนี่ยลบออกไปเจ็ด เจ็ดร้อยล้านยังไม่หักเจ้าหนี้การค้าออกไปหนึ่งร้อยแปดสิบแปดล้านเนี่ยนะครับ อ่าเพื่อนๆว่ามันเหลือเท่าไหร่มันก็ยังเหลือ สองพันเจ็ดร้อย ล้าน สองพันเจ็ดร้อย ล้านในเงินสดนะครับเราหักหนี้อะไรออกไปหมดแล้ว นะครับอ่าเราซื้อหุ้นทั้งบริษัทเนี่ย หนึ่งพัน นะครับอ่าหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท อย่างนี้นะครับเราก็ยังมีกำไรอยู่ตั้งนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านอย่างเงี้ยนะครับทำไมเราจะไม่เอาแต่เอ๊ะนะครับแต่ทำไมไม่มีจ่ายปันผลเลยแม้แต่ปีเดียวนะครับอันนี้ผมก็เลยบอกเพื่อนๆว่านะครับ เขาไม่จ่ายปันผลแต่ว่าผู้บริหารเนี่ย ได้รับเงินเดือนได้รับเบี้ยประชุมนะครับแพงๆนะครับโดยที่ไม่สนใจใยดีนักลงทุนผู้ถือหุ้นอะไรเลยมันมันเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆดูนะครับว่า ใครเป็นประธานกรรมการนะครับประธานกรรมการนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็ไปดูในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับสัดส่วนการถือหุ้นถามว่ามี มีประธานกรรมการไหมมีผู้บริหาร ซี อี โอ เนี่ยมาถือหุ้นอยู่ตรงนี้ไหมถ้าเราดูจากในรายชื่อตรงนี้นะครับ เราไม่เห็นนามสกุลอูนากุลเลยอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็ต้องพิจารณาแล้วโอ้นะครับมันต้องจ้างมาบริหารแน่นอนอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ได้รับเงินเดือนได้ได้เบี้ยประชุมไปอะไรเงี้ยนะครับแต่นักลงทุนเนี่ยนะครับรอปันผลไม่ได้เลยแม้แต่ปีเดียวเลยนะครับแล้วถามว่าเข้ามาตั้งแต่ปีสามสิบห้าเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอารายชื่อของบริษัทไปไป search หานะครับ MDX ว่ามีจ่ายปันผลเนี่ยนะหรือไม่อย่างเงี้ยนะครับเราไม่พบการจ่ายปันผลเลย นะครับอ่า มันมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเราไปดูในส่วนของนะครับข้อมูลบริษัทกันนะครับ ไอ พี โอ เข้ามา หกสิบห้า บาทต่อหุ้นเนี่ยนะครับพาสิบ บาทเห็นไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นพาสิบ บาทนโยบายการจ่ายปันผลเนี่ยอันนี้คือโกหกนะครับโกหกคราวนี้นะครับอพอ เราดูราคาพาดูจำนวนหุ้นนะครับดูจำนวนหุ้นดูทุนจดทะเบียนทุนจดทะเบียน สี่พัน กว่าล้านนะครับจำนวนหุ้นเนี่ยเห็นไหมครับที่ออกชำระแล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเราก็เอาไปคูณ หกสิบห้า เราลองคูณดูเลยนะครับเพื่อนๆเราก็จะทราบว่าอ๋อ market cap นะครับมันเท่าไหร่ดั้งเดิมตอนที่ ไอ พี โอ เราก็เอา สี่เจ็ดห้า นะครับจุดห้าเก้าสามก็พอนะครับอันนี้คือเป็นเป็นจำนวนล้านหุ้นนะครับคูณด้วยสิบ เอ่อคูณด้วยหกสิบห้านะครับ คูณด้วยหกสิบห้าอันนี้คูณด้วย ไอ พี โอ นะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า Market Cap เนี่ย สามหมื่น นะครับเก้าร้อยสิบสาม ล้าน บริหารยังไงนะครับให้มันเงินเหลือ หนึ่งพัน ล้านเนี่ย Market Cap เนี่ย นะครับให้ Market Cap เหลือ หนึ่งพัน ล้าน เพื่อนๆจะเห็นเลยว่านะครับเงินเนี่ยนะครับที่ ไอ พี โอ เข้าไปในช่วงแรก Market Cap มันอยู่ที่ สามหมื่น เห็นไหมครับ สามหมื่น ล้าน สามหมื่นเก้าร้อยสิบสาม ล้านเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมันเหลือ หนึ่งพัน กว่าล้าน นะครับโอ้บริหารนะครับให้ให้บริษัทมหาชนเนี่ยนะครับ เงินหายวับไป สองหมื่น กว่าล้านเนี่ยนะครับโอ้โหแบบมโหฬารมหาศาลเลยนะครับมันก็มีนะครับช่องทางที่มันมีรูรั่วที่เงินออกไปเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับหลากหลายช่องทางนะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องของนะครับคดีความนะครับคดีความเยอะแยะไปหมดนะครับคดีความเยอะแยะไปหมด อย่างเราเราดูนะครับในส่วนของคดีความของบริษัทเนี่ยนะครับ MDX เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้คดีคลองด่านอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ นะครับ คดีนะครับบางคดีก็อยู่ในชั้นศาลอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของหุ้นที่แบบ นะครับ ผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยนะครับไม่มีอำนาจควบคุมไม่มีอำนาจสั่งการแล้วลักษณะของหุ้นเนี่ยนะครับจำนวนเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นเนี่ยนะครับอย่างถ้ามันต่ำกว่าห้าเนี่ยมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับการกะเก็งกำไรนะครับหรือว่าปั่นหุ้นอย่างนี้นะครับ มันไม่มีเงินปันผลนะครับแต่ว่ามันมีการขึ้นลงของนะครับห้าสิบสอง week high low เห็นไหมครับสามบาทสามสิบหกเนี้ยสองบาทยี่สิบสี่อย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นออกแนวเก็งกำไรนะครับ ซึ่งทั้งๆที่ผลประกอบการผลการดำเนินงานเนี่ยนะครับมันก็มีกำไรอยู่นะครับมันก็ไม่สามารถจ่ายปันผลได้นะครับอันนี้เพื่อนๆก็ต้องรอดูการปลดล็อกหลายๆอย่างนะครับจุดหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่มันไม่สามารถจ่ายปันผลได้ก็ นะครับขาดทุนสะสมเนี่ยนะครับเห็นไหมครับมันมีเครื่องหมายลบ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 อยู่อย่างนี้นะครับอันนี้ก็ต้องต้องเคลียร์ตรงจุดนี้ก่อนนะครับในส่วนของงบเฉพาะกิจการถึงจะจ่ายปันผลได้เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าในส่วนของ หุ้นตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูนะครับในส่วนของ งบแสดงฐานะทางการเงินหรืองบดุลเนี่ยครับ ซี อาร์ ที่เราร้องขอกันว่าหุ้นที่ดีเนี่ยควรจะมีสภาพคล่องนะครับหรือ ซี อาร์ เนี่ยนะครับ เท่านะครับมากกว่าสองหรือเท่ากับสองขึ้นไปอย่างนี้นะครับมันถึงจะยอดเยี่ยมดูหุ้นตัวนี้ เห็นไหมครับมันมีเงินสดเยอะนะครับ สามพันสี่ร้อย ล้านนะครับสภาพคล่องตัวนี้นะครับถือว่าสูงโคตรๆเลยแล้วก็นี่เห็นไหมครับนี่นิดเดียวเองอย่างเงี้ยนะครับมีแค่หนี้สินนิดๆหน่อยอย่างนี้ อ่าอันนี้ก็คือในส่วนของนะครับอ่าที่บอกเพื่อนๆว่าเมื่อผลประโยชน์ของ ผู้ถือหุ้นนักลงทุนอย่างเราท่านทั้งหลายมันไม่สอดคล้องต้องกันกับเจ้าของบริษัทตัวจริงนะครับผู้บริหารอย่างเงี้ยนะครับเขาสามารถที่จะนะครับนำเงิน สามหมื่น กว่าล้านหรือกี่ล้านบาทก็แล้วแต่นะครับออกไปทางบริษัทลูกบริษัทโน่นนี่นั่นหรือว่าบริหารให้มันเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับมันไม่เป็นประโยชน์กับนักลงทุนและผู้ถือหุ้นอย่างเงี้ยมันไม่สอดคล้องต้องกันผู้บริหารคณะกรรมการได้รับเงินเดือนได้รับเบี้ยเลี้ยงนะครับส่วนนักลงทุนนะครับรอเงินปันผลอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รับเงินปันผลนะครับ ซ้ำร้ายนะครับจากราคาหกสิบห้าบาทเนี่ยนะครับแล้วมันลดลงเหลือสองบาทเนี่ยมันมันมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะครับอ่านอกจากปันผลไม่ได้แล้วนะครับส่วนต่างราคาที่ ไอ พี โอ เข้ามาก็นะครับ ไหล นะครับกรูดกรูดกรูดนะครับลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับมันมันมันไม่เกิดประโยชน์อย่างนี้นะครับถ้าฉะนั้นแล้วถ้าเรานะครับใช้มุมมองของการพิจารณาตัวเลขเนี่ยตัวเลขบางตัวบางบริษัทเนี่ยโคตรดีเลยนะครับแต่ว่านะครับไม่เหมาะสำหรับการซื้อถือลงทุนระยะยาวนะครับต้องรอเหตุการณ์หรือรออ่านะครับการพลิกฟื้นหรือว่านะครับเพื่อนๆเข้าไปซื้อแล้วมีอำนาจควบคุมอย่างเงี้ยนะครับสามารถสั่งการหรือว่านะครับไปบริหารจัดการเองได้อย่างเงี้ยนะครับเรื่องของการซื้อบริษัทแล้วมีอำนาจควบคุมเนี่ยกองทุนหรือเม็ดเงินขนาดใหญ่อย่างเงี้ยนะครับเขาสามารถทำได้แต่ปัญหาคือนะครับ อย่างการเข้านะครับซื้อบริษัทแบบเป็นมิตรหรือไม่เป็นมิตรถามว่าถ้าเพื่อนๆมีเงิน หนึ่งพัน ล้านเนี่ยเพื่อนๆจะเข้าควบคุมบริษัทเพื่อจะนะครับ ล้างขาดทุนสะสมแค่หกล้านนะครับมีเงิน สามพันสี่ร้อย กว่าล้านแล้วก็สั่งจ่ายปันผลเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เหลือเงินไว้หมุนบริษัทสภาพคล่องอย่างเงี้ยนะครับผลประโยชน์โน่นนี่นั่นพนักงานหรือบริษัทให้มันเป็นไปได้เนี่ยนะครับถามว่าเขาจะขายให้ไหมคนเหล่านี้นะครับผู้ถือหุ้นเหล่านี้อย่างนี้มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับฉะนั้นถ้าเพื่อนๆนะครับพิจารณานะครับจะลงทุนในหุ้นตัวไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆจะต้องมองนะครับให้ขาดนะครับแล้วก็ มีสติปัญญาในหุ้นยิ่งๆขึ้นไปอย่างถ้าตัวเนี้ยนะครับถ้าเราเมื่อกี้เราดูในส่วนของ fact sheet ตัวเลขต่างๆนะครับอัตราส่วนสภาพคล่องอะไรต่างๆดีนะครับในส่วนของ การขายทรัพย์สินก็มีเห็นไหมครับ คิว สาม เนี่ยก็มีขายทรัพย์สินนะครับในส่วนของกิจกรรมการลงทุนอย่างนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมการลงทุนเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับอย่างตัวเลขตรงเนี้ยนะครับเก้าร้อยเห็นไหมครับแปดสิบล้าน ในส่วนของบรรทัดที่สองเนี่ยกิจกรรมการลงทุนเนี่ยนะครับเพราะว่ามันมีการลงทุนในบริษัทย่อยบริษัทลูกนะครับบริษัทร่วมค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของหุ้น MDX นะครับเราดูภาพรวมตัวเลขต่างๆแล้วนะครับมันค่อนข้างจะสวยอยู่นะครับในส่วนของ อย่างรายได้เพื่อนๆจะเห็นเห็นไหมครับรายได้ค่อนข้างจะเสถียรอยู่นะครับ เห็นไหมครับรายได้ค่อนข้างเสถียรอยู่นะครับสามร้อยกว่าล้านนะครับ อ่าแล้วถามว่ารายได้ขนาดเนี้ยนะครับสามร้อยกว่าล้านทำไมกำไรสุทธิเนี่ยมันมันสูงเพราะว่าปกติอันนี้นับจากปกติธุรกิจนะครับแต่กำไรสุทธิที่มันสูงเนี่ยนะครับในในบางปีเนี่ยมันเกิดจากนะครับ ผลกำไรนะครับหรือปันผลนะครับส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทลูกบริษัทย่อยนะครับบริษัทร่วมค้าอย่างนี้ครับแล้วแต่นะครับบางบริษัท MDX ก็ไปถือหุ้นอยู่ในบริษัทร่วมค้า สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับบางบริษัท ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแล้วแต่ว่านะครับ ส่วนแบ่งกำไรขาดทุนก็จะประมาณตามนั้นนะครับในส่วนของนะครับมันมันเป็นลักษณะของ holding company ด้วยนะครับแบ่งเป็นลักษณะธุรกิจต่างๆเพื่อนๆจะเห็นตัวเลขนะครับ อาร์ โอ อี นะครับสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับนักลงทุนและผู้ถือหุ้นไม่ติดลบนะครับแต่ว่ามีตกมาตรฐานไปบ้างได้มาตรฐานมาบ้างอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราดูจากนะครับ กำไรสุทธิต่อหุ้นแล้วนะครับยังไงก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจนะครับราคาหุ้นก็เคยอยู่ในระดับสูงนะครับแล้วก็ มีลดลงมานะครับถอยลงมานะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของคดีความแล้วก็เป็นหุ้นที่นะครับไม่ได้จ่ายปันผลไม่ได้เกิดประโยชน์กับนักลงทุนและผู้ถือหุ้นรายย่อยทั่วไปอย่างนี้นะครับมันเหมาะสำหรับการจับจังหวะนะครับแล้วก็ มีความสามารถในการประเมินราคาหุ้นเมื่อเทียบกับมูลค่าหุ้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ นำไปศึกษาแล้วก็ต่อยอดนะครับเป็น case study ในเรื่องของการ นะครับคัดสรรหุ้นลงทุนนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ข้อขอให้เพื่อนๆนะครับรวยทรัพย์รวยปีติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ